สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าสานนะคะนะ ก็อย่างเช่นใบนี้ พอดีแสงไม่ค่อยโอเค ใบนี้นะคะ ก็ยังไม่ไม่มีตำหนินะ ยังไม่เห็นตำหนิเลยนะ แล้วก็ made in Japan ด้วยนะ นะคะ หูทำเป็นไม้ นะคะ แล้วก็อาจอาจจะมีรอยเปื้อนเปื้อนตรงนี้ค่ะ นะคะ ระหว่างการขนส่งอาจจะมีรอยเปื้อนบ้างก็ จริงๆของจริงไม่ได้เปื้อนเยอะอย่างนี้นะ มันแสงสะท้อนนะ ลองเอาผ้าชุบน้ำสบู่ถูหน่อยอะค่ะนะคะ ก็จะน่าจะออกนะคะ เดี๋ยวลองชั่งให้ดูอย่างเช่นใบนี้ นะคะ เดี๋ยวดูชั่งที่ชั่งนิดนึง เนาะ ว่ากี่บาท ถ้าถ้าโลละสองร้อยนะคะ โลละสองร้อย อย่างใบนี้ ก็ตก สี่สิบกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ นะ สวยด้วย เอาไปขายสองร้อยขึ้นไปได้เลยนะคะ นะ แล้วก็ made in Japan ด้วย เนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ใบที่หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาแนวแนวเดียวกันให้ดูอีกหลายๆใบเลยนะคะ จริงมันเหลือแค่นี้เองล็อตนี้นะ เพราะตอนนี้สานเขาหากันเยอะแล้วก็มันขาดตลาด อย่างใบนี้ค่ะ เบามาก น่าจะไม่ถึงสามสิบบาทเนาะ โดยรวมก็ไม่มีตำหนินะคะ ลองลองดูนะ เราไปขายร้อยหนึ่งก็ได้นะคะใบนี้ ยี่สิบสามสิบบาทเนี้ยขายร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยก็ไปค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสานเหมือนกันแต่เป็นหนังนะ อืม แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามือสองมันก็จะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยเนาะ อ่ะอย่างเงี้ยอาจจะมีรอยถลอกนิดนึง นะคะ นะ แต่ว่าเราไปขาย สองร้อยอย่างเงี้ยค่ะ ไปแน่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้เป็น แต่เป็นหนังนะ เป็นหนังสานนะคะ ใบนี้นะ อ่ะ ใบนี้หูยาวๆ ก็จะเป็นแนวแบบไปรุ่นไปทะเลทะเลอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ แสงวันนี้แสงไม่โอเคพอดีอยู่ตรง ยกของไม่ไหว เลย เลยถ่ายวิดีโอจากตรงมุมตรงนี้เลยค่ะ แสงมันอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้น่าจะไม่เกินสามสิบบาท อืม อันนี้จริงๆมันก็เป็นแนวเดียวกับสานเนาะ เป็นวินเทจอะนะคะ เผื่อสนใจนะ คนชอบอยู่เลยล่ะ สองร้อยก็ไป สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเนี่ยไปเลย นะคะ ตำหนิไม่มีนะคะ ยังไม่เห็นนะ นะคะ อ่ะ ลองดูนะ คือเป็นแนวเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแนวเดียวกัน อืม วันนี้เหมือนลักษณะเป็นเหมือนเป้สะพายได้นะคะ เป็นสานนะ ลองดูนะคะ ชอบไปไหนลองแคปมานะ แล้วเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักรวมให้อีกทีนะคะ อ่า ใบนี้เวลาถ่ายรูปไม่สวยนะคะ แต่ของจริงสวยมาก นี่ดูหู หูเป็นไม้นะ นะคะ ดูดูลายนะคะ อันนี้ไม่มีรอยเปื้อนเลยนะ เออ จะมีฝุ่นนิดนึง ปัดปัดก็ออกค่ะ นะคะ ใบนี้ ใบนี้ก็สวย ใบนี้ ใบนี้มีบับเบิ้ลอยู่เลยนะคะ นี่หูเป็นหนังเลยนะ นะคะใบนี้สวยเลยค่ะ ไม่เกินสามสิบบาทแน่นอนยี่สิบกว่าบาท เนาะขีดสองขีดได้ไม่เกินนี้ นะคะไปขายสองร้อยไปเลยค่ะเพราะว่าหูเป็นหนังอันนี้เป็นแบรนด์ด้วยให้ดูเลยคือแบรนด์ไม่แบรนด์เนี่ยเราขายคะช่างกิโลเลยจริงๆอยากจะเก็บไปใช้เองเลย <laughs> เอ็ม เค นะคะดังเลย อืม เอ็ม เค ปารีสนะเป็นแบรนด์ด้วยเราขายค้าให้ค่ะน่าจะตกอยู่ประมาณเดี๋ยวช่างให้ดูเลยนะใบเนี้ย สามร้อยห้าสิบยังไปเลยค่ะเนาะถ้าเราว่างๆหน่อยไปขายในอินเทอร์เน็ตอ่ะเป็นเป็นแบรนด์อ่ะเนาะได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยนะ นะคะ อืม อ่าสามขีดกับสี่ขีดไม่เกิน ไม่เกินแปดสิบอ่ะเจ็ดสิบบาทเนี่ยแต่หนูไปขายได้ถึงห้าร้อยเลยนะ ไปเร็วๆก็สามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นแบรนด์เก็บไว้ใช้เองยังคุ้มเลย เนาะอย่างที่บอก เอ็ม เค นะคะ อ่าใบนี้เป็นแบรนด์นะคะแบรนด์ดังเลยของอินเดีย เนาะ อามิน่าเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยเออ แต่ทีนี้หนูไปจัดทรงหน่อย อืมทีนี้ไม่เราเราเราขายเหมาไงเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีเวลาว่างจัดทรงเลยนะคะนี่หูยาวๆแบบนี้ค่ะ นะคะนี่เป็นแบรนด์นะ เนาะวินเทจอืมตกสิบบาทได้มั้งใบนี้นะคะ อ่าใบนี้แนววินเทจนะแต่มันอยู่ด้วยกันนะคะใบนี้ก็สวยนะคะนี่เป็นแบรนด์เหมือนกันเป็นปักนะคะเห็นในในร้านวินเทจที่เขาขายปักอ่ะขายสี่ห้าร้อยเลยนะใบปักๆแบบนี้นะ ดูนะคะลองแคปดูนะ เผื่อชอบเผื่อชอบ นะใบนี้นะคะ สีดำ นะคะออกเทาๆดำๆนะคะ อืม ใบนี้ก็สวยค่ะคือถ้าหนูไปเอากระดาษยัดมันจะเข้าทรงแล้วสวยนะทีนี้เราเรามีเยอะไงเราไม่ได้ยัด <laughs> นะหูยาวๆแบบนี้นะคะสามสิบบาทได้ เอออันนี้จะเป็นผ้านะคะ ยี่สิบสามสิบได้มั้งใบนี้ นะคะอืม อ่าใบนี้คุ้มค่ะตกไม่เกินสี่สิบบาทหูยาว นะไม่มีตำหนิเลยนะใบนี้ ลองดูนะคะ อ่ะใบนี้อาจจะมีตำหนิตรงหูแต่มันเป็นแบรนด์นะ นะคะเราให้ดูถ้าเราเห็นเราจะบอกค่ะเราจะไม่ปิดลูกค้าเลย เนาะ อันนี้แบรนด์นี้นะคะ โรเบอร์ต้าเนี่ยค่ะ ดิคามิโอเนี่ยนะ เออใบนี้ก็สวยนะคะ อืม อันนี้ นะ เออใบนี้ใบใหญ่ดีค่ะเป็นกระด้งเลยอาจจะสี่สิบบาทได้ คือราคานี้ คุ้มค่ะคือเซลล์แล้วสองร้อยไม่มีเลยเขาขายกันอยู่ เจ็ดร้อย สี่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเนาะ เรามาลงล็อตแรกที่ที่คนเหมาเราก็ประมาณนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะ ทีนี้เหลือแค่นี้แล้วนะคะ เพราะว่าของมันขาดด้วยเดี๋ยวจะเอามาใหม่เดี๋ยวจะบอก อืม ลองดูนะคะใบนี้ใบใหญ่ดี นะเฉพาะสานกับวินเทจเนี่ยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแนวเดียวกันคนที่ชอบก็ ก็จะชอบแนวเดียวกัน อันนี้เป็นคัสเนาะสวยอยู่ค่ะสิบบาทได้มั้งใบนี้ นะคะน้ำหนักเบาอยู่ อ่ะอันนี้แนวเดียวกันมีปัญหาตรงหูนะอันนี้ต้องให้ดู นะคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะเอาอะไรหุ้มกระเป๋าหรือว่าเรามีวิธีการอะไรก็สามารถเอาไปไปปรับไปซ่อมได้นะคือบางคนเขาไปซ่อมเนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มได้เลย นะใบนี้นะคะ เออใบนี้ก็สวยนะ อ่าใบนี้บอกเลยเป็นแบรนด์ <laughs> อ่าเป็นปักด้วยนะคะ อ่าเขาเรียกอะไร ดี ไอ วาย เนาะเป็น เอช เอ็ม เอ ด้วยใช่ไหม อ่าเป็นคัสนะคะ เนาะ ใบนี้ก็น่าจะไปง่ายค่ะขาย ตกสิบยี่สิบบาทได้มั่งเบามาก อืม อันนี้หูเป็นโซ่หน่อยนะแต่สวยค่ะ จะมีน้ำหนักหน่อย แต่ก็ไม่มากค่ะเดี๋ยวลองชั่งให้ดูนะ เออไม่เยอะไม่เยอะ สาม สามเกือบสี่ขีดอะค่ะเจ็ดสิบบาทได้ ถ้าสวยนะไปขายสองร้อยห้าสิบได้เลย โทษนะคะคนเดียวถ่ายคนเดียว เอาใบนี้สวยค่ะใบนี้สวย นะหูอย่างนี้ อืมมองเห็นไหมเนี่ย หูดีเลยค่ะ สวยค่ะสวยใบนี้ อืมแล้วก็ยังมีแบบว่าแนวเดียวกันนะเพราะว่าถ้าคนชอบลักษณะประมาณสานนะ อันอันเอออันนี้อันนี้ต้องอันนี้นึงเบาๆมากสิบยี่สิบบาทเผื่อสนใจใบนี้ ปอมๆเนาะน่ารักดีตำหนิยังไม่เห็นนะคะ อ่าแนววินเทจนะ นะคะก็สวยอยู่เออใบนี้ถ้าไปแช่ซักหน่อยใช้ได้ คือเป็นแนวเดียวกันถ้าเราไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้เอาไปเอาไปถูหน่อยไปเช็ดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ นะคะนะ อันนี้ปักเออบังเอิญมันมาเข้ามาในล็อตนะสิบบาทได้มั้งใบนี้ เป็นดิ้นนะคะก็ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ชอบนะอ๋อ พอดีมันอยู่ในรังเดียวกันอันนี้เป็นสวยเลยเห็นเป็นดอกไม้ สามสิบสี่สิบบาทได้มั้งเนี่ย คือจะเป็นแนวเดียวกันเผื่อคนชอบปักชอบสานก็จะชอบอะไรดอกเมืองดอกไม้อ่าใบนี้ก็สวยรู้สึกจะเป็นแบรนด์เหมือนกันนะเนี่ยเป็นหนังแท้นะคะ แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะ ธรรมชาติสานๆอย่างเงี้ย เนาะ อ่าอันนี้ โอ้โหสวยเลย นะเป็นสานแบบนี้นะคะ เนาะข้างในเป็นวิงวิงให้ดูข้างในเป็นปักกับไอเขาเรียกอะไรลูกปัดอะค่ะ เนาะปักเลื่อมปักเลื่อม นะคะสวย มันแนวเดียวกันเอออันนี้แถมให้ถ้าเกิดจะเอานะสองร้อยก็ได้ เออจริงๆไปขายได้ราคานะคะนี่เป็นเป็นหนังอะเป็นหนังสานสาน อันนี้โอเคนะถ้าเอาไปใช้เองก็คุ้มนะคะ คัดเนาะ อันนี้ก็เป็นสานแบบไปทะเลรู้สึกจะเป็นแบรนด์ด้วยอันนี้เคยเคยเปิดดูอยู่ นะคะ เดี๋ยวเปิดดูหน่อยก็ได้ จำได้กับใครกับข่าวว่า เป็นแบรนด์ อืมนี่เลยค่ะจริงๆด้วยให้ดูแบรนด์ นี่แบรนด์นี้นะคะดังอยู่นะคะลอง search ดู เนาะนี่ก็เป็นแบรนด์ ปักข้างในแล้วก็เป็นแบบนี้มาไปทะเลงทะเลแนวเดียวกันค่ะสานเดียวกัน อืมแล้วมีใบนี้นะคะ อ่ะใบนี้จะมีปัญหาตรงตรงหูมันจะลุ่ย นะแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานถ้าเกิดว่างก็ไปเอากรรไกรเล็มๆออกเนี่ยค่ะมันลุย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 อย่างเงี้ย นะคะก็ไปเอากรรไกรเล็มออก เนาะขายได้สามสิบบาทได้มั้งเบาอยู่ เบอร์นารยาเลยมาเอานารยาค่ะสามสิบบาทได้มั้งเผื่อเอาไป นะ เออญี่ปุ่นก็ใช้นารยาเหมือนกันนะ อืมนะมีแบบนี้มีเป็นไม้ไผ่ นะคะแนวเดียวกันแนวเดียวกัน เออได้อันนี้มาใบหนึ่งเป็นช้าง แต่เป็นผ้านะ นะคะ หูยาวนะเนี่ย พอดีใครเขามัดไว้ ใส่กับลูก หูยาวๆนะคะล่นได้ใส่แบบนี้นะ นะคะเป็นช้าง อืม อ้าวแนวเดียวกันอีกที่ใบหนึ่งวินเทจแรบบิทแล้วเนี่ย อ่าเนี่ยเป็นปักๆแบบนี้มันจะมีกลุ่มเฉพาะที่ชอบใช้นะ ถ้าเราชอบสานแบบนี้เราก็น่าจะชอบ คนก็จะชอบเนี่ยหูเป็น ไขว้ๆนะคะ นี่มันจะเป็นแนวนี้ อืม เอาไปลองดูก่อนได้นะคะแล้วก็ อ่าอันนี้เป็นผ้านะคะแต่เป็นปักมันก็จะเป็นเนี่ยแนวเดียวกันค่ะใช้ปักเราคนก็จะชอบ เอาไปลองดูก่อนเดี๋ยวล็อตใหม่มายังไงจะบอกแต่ว่าตอนนี้ของขาดเห็นลูกค้ามาถามหาเยอะเลย เอ่ออันนี้เผื่อชอบเป็นเป็นหนังกะสีแดงนะคะ ให้สองร้อยเท่ากันจริงๆอยู่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกัน ไหนๆมันพอดีมัน <laughs> มารวมอยู่ตรงนี้ เอาอันนี้เป็นหนาเป็นขนขนหลุดมาเผื่อเอา นะคะเบาอยู่กี่บาทเนี่ย ยี่สิบสามสิบบาทได้ ไอ้ขนขนนี้จริงๆไม่หนักนะ เออไม่ถึงขีดอะตกยี่สิบบาทอะ ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะคะเผื่อเอานะคะ แล้วบอกให้ดูว่าขนขนเนี่ยมันโอเค ไหนๆก็ เดี๋ยวเผื่อเอา รวมด้วยอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกคล้ายๆผ้าไหมนะเผื่อหนูเอานั้นเบามากเลยสามสิบบาทได้มั้งเนี่ย ก็ไปทำกำไรได้พอดีมันอยู่ใกล้กัน ที่มันเป็นแนวเดียวกันนะคะจะให้ อ่านี่เป็นผ้าเป็นดอกไม้ปักเงี้ยค่ะ สวยเลยนะใบนี้ น่าจะยี่สิบบาทเงี้ย นะคะลอง capture มาดูนะขอบคุณนะคะ